ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่สิบนะครับ Day สิบ วันนี้ก็พิเศษหน่อยก็จะมีรูปโลโก้กบน่ารักน่ารักติดเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้มีเพื่อนในกลุ่มสองคนนะครับ มีคุณชายตั้งฟังก์ชัน กับคุณแจนเพนพิชชา แจนหรือเจนเพนเพนเพนพิชชานะครับสองคนตอบมานะครับ แล้วก็ตอบถูกด้วยก็เดี๋ยวสองคนนะครับที่ตอบถูกที่เอ่ยชื่อไปนะครับช่วยติดต่อกลับมาจะติดต่อทางหน้าวอลหรือว่าจะหลังบ้านมาก็ได้ เดี๋ยวผมจะให้หนังสือภาษาอังกฤษกับภาษาไทยไปคนละหนึ่งเล่มนะครับ ใครมาใครมาก่อนผมให้ภาษาไทยมาทีหลังให้ภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่ารบกวนชำระค่าส่งให้ด้วยนะเคอรี่หกสิบบาทนะครับ แต่หนังสือให้ฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวติดต่อกันมาแล้วกันอ่ะวันนี้เป็นเรื่องของอายุนะครับ ก่อนที่เราจะทำโจทย์เรื่องอายุเนี่ยหนึ่งนะครับ แบ่ง part ออกเป็นทั้งหมดสามส่วนนะครับ แบบนี้เขียนอย่างนี้ ปัจจุบัน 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 อดีต อดีต อ่า อนาคต อ่าหนึ่งนะครับ แบ่ง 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 อ่า ออกเป็นสามส่วน อ่า เขียนอย่างนี้ก็ได้ในโจทย์นะครับ สอง ในการกำหนดตัวแปรนะครับ เราจะกำหนดพ่อก็พอพานลูกก็ลอลิงนะครับน้านอหนูหลานก็ลอลิง พี่พอพานน้องนอหนูนะครับ เราจะไม่กำหนด อ่า x y หรือ a b เหตุผลที่เราไม่กำหนดแบบนั้น เพราะว่าถ้าสมมุติเรากำหนดพ่อเป็น x หรือว่าเป็น y สุดท้ายแล้วเนี่ยเราหาคำตอบได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องกลับมาดูอีกว่าอ้าวตกลงว่าเราให้พ่อเป็นเป็น x หรือเป็น y นะครับเพราะนั้นมันจะเกิดความสับสนแล้วมันบางครั้งเนี่ยในการสอบเนี่ยมันมีความกดดันมันมีเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องมันอาจจะทำให้เราจำผิดว่าโอ๊ยตกลงพ่อเราให้เป็น x หรือเป็น y เพราะนั้นเดี๋ยวเนี่ยบางทีมันทำให้เราตอบผิดได้นะครับ เพราะนั้นพ่อก็เป็นพอพานลูกก็เป็นลอลิงไป ปัจจุบันพ่อมีอายุเป็นหกเท่าของลูกปัจจุบันก็คือช่องนี้พ่อเท่ากับหกลูก <coughs> อนาคตเนี่ยต่อไปอีกห้าปีข้างหน้าอีกห้าปีข้างหน้านี่อีกห้าปีตรงนี้บวกห้าในช่องอนาคตนะครับก็บวกห้าอีกห้าเพราะนั้นพ่อก็ต้องบวกห้าลูกก็ต้องบวกห้าเพราะว่าอีกห้าปีทุกคนสองคนนี้อายุก็ต้องมากขึ้นนะครับทีนี้มาดูความสัมพันธ์อีกห้าปีข้างหน้าสี่เท่าของลูกสี่เท่าของลูกก็คือสี่อ่าแต่ลูกเป็นลอลิงบวกห้าแล้วนะมากกว่าก็คือเครื่องหมายลบพ่อก็คือพอพานบวกห้าอ่าเท่ากับ สาม อ่าเราก็ได้สมการละจงหาอายุปัจจุบันของลูกหาลอลิงอ่าเพราะนั้นเราจะได้สองสมการสมการที่หนึ่งคือพอพานเท่ากับหกลอลิง สมการที่สองก็จะเป็น สี่ลอลิงบวกห้า ลบ พอพานบวกห้า เท่ากับสามอ่ะเป็นสมการที่สอง ก็จัดสมการที่สองให้มันอยู่ในรูปดีๆหน่อยก็จะเป็น สี่ลอลิง บวกยี่สิบอ่ะเอาเข้ามาสองตัวนะครับลบ พอพาน ลบห้าเท่ากับสาม ตัวนี้เป็นลบนะครับไม่ใช่บวกนะเพราะมันต้องเข้ามาสองตัวนะอ่า ได้สมการใหม่เป็นสมการที่สาม แต่นี่สมการที่หนึ่งเนี่ยพอพาน เท่ากับหกลอลิงเนี่ยพอพานตัวนี้เพราะนั้นเราก็ได้สมการใหม่เป็น สี่ลอลิงบวกยี่สิบ ลบพอพานก็คือลบหกลอลิง ลบห้าอ่าเท่ากับสามอ่ะ ทีนี้ก็จัดการครับ เอาเอาตัวแปรไว้ฝั่งนี้แล้วกันนะ จริงๆเอาแบบไหนก็ได้นะครับเป็นสี่ลอลิงลบหกลอลิงก็เท่ากับสามบวกห้าลบยี่สิบนี่นะ อันนี้ก็ย้ายมาตัวนี้ก็ย้ายข้ามไปนะครับเพราะนั้น ได้เป็น ลบสองลอลิงเท่ากับ แปดลบยี่สิบได้ลบสิบสองนั้นลอลิงก็เท่ากับลบสิบสองส่วนสองเพราะนั้นลอลิงเท่ากับหกนะครับ พอได้ลอลิงเท่ากับหกเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปหาว่า ลูกเป็น x หรือเป็น y ลอลิงมันบังคับอยู่แล้วว่าเป็นลูก โจทย์ถามหาอายุปัจจุบันของลูกเท่ากับหกเราก็ตอบ หกปีอ่ามีเพื่อนตอบถูกสองคนนะครับ สองคนที่บอกก็ติดต่อ อ่าครูมาเดี๋ยวส่งไปให้นะครับ